ทดสอบหัวชาร์จเร็ว ugreen Uno ugreen Uno RG สาม พอร์ต Robot GaN Fast Charger หกสิบห้า วัตต์ ให้ สอง พอร์ต USB C แล้วก็ หนึ่ง พอร์ต USB A หน้าตาเหมือนหุ่นยนต์กระป๋องอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ เป็นตัวที่อัปเกรดจากตัวเวอร์ชั่นเดิมนะครับ เวอร์ชั่นเดิมจะเป็นแบบใส่รองเท้านะ มีรองเท้าก็ดูน่ารักนะครับ มาเวอร์ชั่นใหม่นี้จะหน้าตาก็จะเปลี่ยนแปลงนะ ก็จะเป็นรูปตาอย่างนี้ แล้วก็ขาเป็นแบบพับได้ ก็คือจะไม่มีรองเท้าแล้วนะครับ ก็คือจะต้องวางตั้งใช้งานอย่างนี้ ก็ให้มา สาม พอร์ตดังที่กล่าวไป ขนาด หกสิบห้า วัตต์ มีหูด้วยนะครับ เป็นหูหุ่นยนต์อย่างนี้ ตัวนี้เป็นแค่สติกเกอร์นะครับ เวลาจะใช้งานก็ดึงออกนะ อันนี้ซื้อมาใหม่ๆนะครับ อ่า ดึงออก น้องก็จะไม่มีตาแล้วนะครับ เมื่อใช้งานน้องก็จะมีตาลักษณะ สาม ตาก็คือ แบบนี้คือแบบดับ ดับตาก็คือ standby แล้วก็น้องก็จะดับตาแล้วก็ลืมตาก็คือเป็นกำลังชาร์จอยู่อะไรอย่างนี้ ถ้าน้องลืมตาตลอดก็หมายถึงชาร์จเต็มแล้ว อ่า ugreen Uno ตัวนี้หนักอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กรัม ซี หนึ่ง จะให้วัตต์เยอะ อันนี้เขาก็ระบุรูปตามนี้ใช้กับพวกแล็ปท็อปหรือว่าสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน ซี สอง นี้ก็อาจจะใช้กับอุปกรณ์ที่ไม่ชาร์จเร็วมากเกินไป USB A นี่ก็ข้อด้อยจำกัดของกำลังไฟฟ้าก็จะน้อยกว่าเพื่อน ใช้กับพวก accessory อุปกรณ์ที่ใช้ power ต่ำๆอะไรอย่างนี้ ถ้าใช้พอร์ตเดียวๆนะครับ พอร์ตเดียวๆเลยนี่ ซี หนึ่ง นะครับ จะให้ถึง หกสิบห้า วัตต์ ซี สอง จะได้แค่ สามสิบ วัตต์ Type A ก็จะได้แค่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ อันนี้กรณีใช้เดียวๆ แต่ถ้าใช้ สอง พอร์ตนะครับ สอง พอร์ตก็คือพอร์ต ซี หนึ่ง จะได้ สี่สิบห้า วัตต์ ซี สอง จะได้แค่ ยี่สิบ วัตต์ หรือ ซี หนึ่ง กับ Type A Type A ก็จะได้แค่ เจ็ดจุดห้า วัตต์ สาม พอร์ตพร้อมกันนี้ วัตต์ ซี สอง กับ USB A จะได้น้อยนะครับ USB C หนึ่ง จะได้เยอะกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครต้องการวัตต์เยอะก็คือเสียบ ซี หนึ่ง อ่า auto อันนี้เป็นพอร์ต USB C หนึ่ง นะครับ อ่า ก็จะได้ ยู เอฟ ซี เอส Universal Fast Charge Protocol Specification มาแล้ว ครับ ก็จะได้ ยู เอฟ ซี เอส มา หกสิบสาม วัตต์ มีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะ ugreen Uno ตัวนี้ก็โดยจะรองรับพวกโปรโตคอล fast charge ต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ใหม่ๆ อย่างเช่น Quick Charge สี่ Plus พวก Samsung เอส ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้รุ่นใหม่ๆนะครับ พี พี เอส อะไรอย่างนี้ที่โปรแกรมแรงดันได้นะ Power Delivery สามจุดศูนย์ หกสิบ วัตต์ ส่วนตัว SAM สอง แอมป์ นี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นของ Samsung สี่สิบห้า วัตต์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตัว Apple พื้นฐานก็ได้อยู่แล้ว เอส เอฟ ซี พี อันนี้ก็เป็นโปรโตคอลรุ่นใหม่นะครับ กับ ที เอฟ ซี พี เนี่ยก็โปรโตคอลรุ่นใหม่ ยู เอฟ ซี เอส มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะให้แรงดันถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์เลย ขั้นตอนที่ สาม ก็คือ ยี่สิบเอ็ด โวลต์เลยนะครับ สาม แอมป์ ส่วน Quick Charge สามจุดศูนย์ อ่า ก็จะให้แรงดันสูงสุด ยี่สิบ โวลต์นะครับ รุ่นนี้ถึง ยี่สิบ โวลต์เลย อันนี้ก็เป็นของ Huawei เนาะ เอฟ ซี พี เอส ซี พี เอ เอฟ ซี ก็ของ Samsung อันนี้พื้นฐาน เป็น Spectrum Fast Charge Protocol นะครับ ถ้าอุปกรณ์เราที่รองรับ Fast Charge Protocol ตัวนี้ก็รองรับนะครับ ที เอฟ อย่างนี้นะ ส่วนตัว Power Delivery ก็ถึง ยี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะ เหมือน ยู เอฟ ซี เอส ยู เอฟ ซี เอส คืออะไร อันนี้เผื่อคุณผู้ชมยังไม่รู้เนาะโปรโตคอลพวกนี้คืออะไร เมื่อกี้นะครับเป็น Auto Detect อันนี้คือรายละเอียดที่แจกออกไปก็คือ pd ก็คือ Power Delivery นะครับ มีอะไรบ้าง มี พี ดี สอง พี ดี สามจุดศูนย์ แล้วก็พวก พี พี เอส Quick Charge สี่ เมื่อกี้นะครับ Quick Charge ห้า อี พี อาร์ ส่วนตัวขึ้นเมื่อกี้คือ ยู เอฟ ซี เอส ก็คือ Universal Fast Charging นะครับ ถ้าชื่อเต็มก็คือ Universal Fast Charge Specification ลงไปก็จะเป็น Quick Charge Qualcomm Quick Charge นั่นแหละครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ Huawei เอฟ ซี พี กับ เอส ซี พี ก็คือ Fast Charge Protocol กับ Super Charge Protocol เอ เอฟ ซี Adaptive Fast Charge ของ Samsung พวก วี เอฟ ซี ก็ Vivo นะครับ iQOO Fast Charger เอส เอฟ ซี พี ก็คือ Spectrum Fast Charge นั่นเอง ส่วนตัวเมื่อกี้ขึ้น T ด้วยนะครับ ก็คือเป็น Infinix Fast Charge เมื่อกี้รองรับทั้งสองตัวนี้นะ ส่วนพวกพวกนี้ก็ไม่มี อ่ะ นี้ก็ย้อนกลับไปแล้ว อ่ะ ลองดูใหม่นะ นี่ก็คือนี่นะครับ ยู เอฟ ซี เอส Universal Fast Charge Quick Charge สามจุดศูนย์ ตัวนี้เป็น Plus แล้วนะครับ ก็คือเป็นรุ่นอัปเกรดใหม่แล้ว ตัวนี้จะขึ้นมาเนี่ย เอส เอฟ ซี พี แล้วก็ ที เอฟ ซี พี แล้วก็ แซม สอง แอปนี้น่าจะ Samsung อะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็คือโปรโตคอล Fast Charge นะครับ อ่ะ มาดูพอร์ต Type C สอง นะ อืม พอร์ต Type C สอง ก็ตามที่เขากล่าวก็คือ พี ดี สามจุดศูนย์ สามสิบ วัตต์นะครับ Quick Charge สี่ Plus ก็ได้อยู่นะ ก็มี เอส เอฟ ซี พี อันนี้ก็รองรับนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเขาว่าไม่เกี่ยวกับตัวของ Huawei นะ เป็นของอุปกรณ์อื่นนะครับ เอส เอฟ ซี พี นี่ไม่เกี่ยวกับ เอฟ ซี พี หรือว่า เอส ซี พี นะ ตัวนี้เป็น เอส เอฟ ซี พี เป็นโปรโตคอลรุ่นอื่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์อะไรบ้าง ตัวนี้ให้ สามสิบ วัตต์นะครับ พอร์ต Type C สอง อันนี้เป็นทดสอบ Type A Type A เขาบอกว่าได้แค่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ สูงสุดนะ เป็นวัตต์สูงสุด อืม ก็ตัว Spectrum Fast Charge นี้ก็รองรับทั้งหมดนะครับ ทั้ง Type C Type A ทั้ง สาม พอร์ตเลย พูดง่ายๆ Type A ก็รองรับ Quick Charge ถึง สิบสอง โวลต์ นอกนั้นก็เป็นพื้นฐานนะครับ ตัว Huawei เอส ซี พี ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ ได้ ยี่สิบห้า วัตต์นะ Fast Charging ก่อนนี่นะครับ ทดสอบโปรโตคอล auto ตัว Nusi เอฟ เอ็น บี ห้าแปด นี้ โปรโตคอล เอส เอฟ ซี พี ไม่แน่ใจมีหรือเปล่า ยังไม่มีหรือเปล่านะครับ น่าจะยังไม่มีการอัปเกรด อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม แล้วนะ เครื่องตัวเครื่องทดสอบตัวนี้นะครับ ก็ให้ Quick Charge สิบสอง โวลต์ ก็อ่านมาปกติ ปั๊ม Express หัวเว่ยได้ ยี่สิบห้า วัตต์ อันนี้จะไม่ขึ้น เอฟ เอส ซี พี Spectrum Fast Charge ตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เหมือนตัวนี้ยังไม่รู้จักโปรโตคอลตัวนี้หรือเปล่านะ ส่วนตัวของอ ตัวนี้นะครับ Power Z นี้รู้จักแล้ว Type C สอง ก่อนนะครับ อืม Type C สอง ก็ขึ้นเหมือนกับตัวของ Power Z ก็คือ pd สามจุดศูนย์ สามสิบ วัตต์นะ พี ดี โอ หก อ่าก็ขึ้นมาเป็น Quick Charge สี่จุดศูนย์ หรือพวก พี พี เอส นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊ม Express ของ เอฟ ที เค ก็คือ สามสิบ วัตต์จริง มาพอ Type C หนึ่ง ที่ว่าวัตต์เยอะกว่าเพื่อนนะครับ อืมก็จะให้ พี ดี สามจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์เลยนะ ก็ถูกต้องถ้าเป็นพอร์ตเดียวๆใช้เดียวๆเนี่ย ยู เอส บี ซี หนึ่ง นี่ก็จะให้เยอะถึง หกสิบห้า วัตต์ นอกนั้นก็รองรับทุกอย่างนะครับ หัวเว่ย ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็มีตัว Quick Charge สองจุดศูนย์ Quick Charge สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ Quick Charge สามจุดศูนย์ เพิ่มเป็น ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็รองรับ Quick Charge สี่จุดศูนย์ Plus ด้วย ปั๊ม Express ก็รองรับ โปรโตคอลรุ่นใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อไปใช้กับมือถือรุ่นใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Samsung ก็รองรับนะครับตรงนี้ ลอง trigger กระตุ้น trigger ดูว่าสูงสุดถึง ยี่สิบ โวลต์จริงไหม อ่าตัวนี้ สิบห้า ยี่สิบ อ่ายี่สิบแปด จะไม่รองรับนะครับ ก็คือ ยี่สิบ โวลต์จริง ตามที่ใช้ตัวอ่านโปรโตคอลออกไปเมื่อกี้คือแรงดัน ยี่สิบ โวลต์สูงสุดนะครับทดสอบตัวนี้ช่องนี้คือ หกสิบห้า วัตต์ ผมก็จะดึง หกสิบห้า วัตต์นะครับ อ่าดึง หกสิบห้า วัตต์ อ่าหกสิบห้า วัตต์นะครับ ยี่สิบ โวลต์ สาม แอมป์กว่าๆก็คือ หกสิบห้า วัตต์ ขึ้นเป็น พี ดี สามจุดศูนย์ อ่าซูมๆหน่อยอ่า พี ดี สามจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์ นี่ก็ หกสิบห้า วัตต์นะครับ อ่าดูอ่า ripple หน่อย ripple ดีไหมตัวนี้ อืม ripple ดีมากนะครับ ripple แค่ เก้า มิลลิโวลต์ไม่ถึง สิบ ด้วย ถือว่าดีมากดีเลิศเลยนะครับเนี่ยนะ ต่ำกว่า สามสิบ มิลลิโวลต์นี่ก็คือดีเลิศนะครับ เก้า มิลลิโวลต์ต่ำมาก อันนี้กรณีจ่ายวัตต์เต็มนะครับนะ เนี่ยกรณีจ่าย หกสิบห้า วัตต์เต็ม ทีนี้ก็ไป USB สอง C สอง นะครับ C ที่สอง อ่า USB ที่สอง ก็ ยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ เครื่องตัวนี้ได้ ยี่สิบ โวลต์สูงสุดนะ ถ้าเป็นหัวชาร์จ ร้อย วัตต์ถึงจะได้ ยี่สิบแปด โวลต์อะไรอย่างงี้ ยี่สิบสอง โวลต์อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าอยู่ระดับต่ำกว่า ร้อย วัตต์นี่ก็จะใช้ประมาณนี้ ยี่สิบ โวลต์ ช่องนี้เขาบอกว่ารองรับแค่ สามสิบ วัตต์ ทดสอบนะครับ สามสิบ วัตต์ อ่า สังเกตตัวนี้ pd สามสิบ วัตต์นะครับ สามจุดศูนย์ สามสิบ วัตต์ ยี่สิบ โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์กว่า สามสิบ วัตต์ USB สอง นะครับ อ่า ดู Ripple ปกติ Ripple ก็จะอยู่เท่ากันนะ ก็คือ เก้า มิลลิโวลต์ อ่านมา เก้า มิลลิโวลต์ เก้า มิลลิโวลต์ เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็มา Type A นะครับ Type A Type A ก็จะใช้ตัวของ Nursey นะครับ พอร์ต Type A จะสามารถ trig ได้แค่ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น สิบห้า ได้ไหม ลองลอง trig ดู ไม่ได้นะครับ กลับมา ห้า โวลต์ สูงสุดได้แค่ สิบสอง โวลต์ Quick Charge สามจุดศูนย์ ที่ สิบสอง โวลต์นั่นเอง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ USB A สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดแปด แอมป์กว่าๆดู Ripple ก็อันนี้จะสูงกว่าของตัว Power Z อยู่นิดนึงนะ ของตัว Nursey จะสูงกว่า ถือว่าดีเลิศเหมือนกันนะ สามสิบ ก็ต่ำลงมาน้อยกว่า สามสิบ เนี่ย ก็ตอนนี้คืออยู่ สามสิบ ใช่ไหม ก็ถือว่าดีเลิศนะครับ ทั้ง สาม พอร์ตเลย ผมก็จะไม่ได้ทดสอบการจ่ายวัตต์พร้อมกันทั้ง สาม ช่องนะครับ เพราะก็ตามสเปคโรงงานที่กล่าวไว้นั่นแหละ มีการแชร์กำลังวัตต์กัน อ่า ตอนนี้ก็น้องหลับหลับตา อันนี้กรณียังไม่จ่ายนะครับ จ่ายไฟก็ยังไม่ได้จ่ายออกไปนะ น้องก็ยังหลับตาอยู่ เนี่ย จ่ายไฟออกไปนะครับ อ่า ห้าโวลต์นะ อ่า ตอนนี้ผม trig ไปแล้วนะ สมมติว่า อ่า สมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์เรานะ ส่งโปรโตคอลมาว่าให้ไฟจ่าย Quick Charge ยี่สิบ โวลต์ อ่า จ่ายไปแล้ว หัวชาร์จจ่ายไปแล้วนะ แต่ยังไม่มีการดึงกำลังดึงไฟฟ้านะครับ น้องก็หลับตาอยู่ อ่า ทีนี้ผมจะดึงโหลดนะครับ น้องจะเป็นยังไง อ่า น้องจะพลิกกระพริบตาแล้วก็เนี่ยนะครับ ทำตาปิบๆอย่างนี้ เอาสักยี่สิบห้าวัตต์ อ่า ประมาณนี้ก่อน น้องก็จะกระพริบตาทำตาปิบๆอย่างนี้ครับไปเรื่อยนะเมื่อเราชาร์จโทรศัพท์ ทีนี้เมื่อโทรศัพท์เต็มนะโทรศัพท์เต็มก็คือ อุปกรณ์จะส่งโปรโตคอลมาโหลดผมก็อาจจะส่งโปรโตคอลเต็มยังไงนะ ลดน้อยต่ำกว่าหนึ่งวัตต์ สักประมาณ อืม ถ้าสองวัตต์อ่ะนี่คือสองวัตต์นะครับนะสองวัตต์ห้าโวลต์สองวัตต์ น้องก็ยังกระพริบตาอยู่ อ่า แต่ถ้าสักหนึ่งวัตต์นะ อ่าเดี๋ยวสักหนึ่งวัตต์ อ่าหนึ่งวัตต์นะครับ ก็สมมติว่าชาร์จ โทรศัพท์เต็มนะ ห้าโวลต์จ่ายแค่หนึ่งวัตต์กว่าๆเนี่ยหนึ่งวัตต์กว่าๆนะ ตอนนี้น้องอ่าลืมตาค้างแล้วก็คือเต็มนะครับโหลดดึงแค่หนึ่งวัตต์น้องก็จะฟ้องว่าเต็มลืมตาตลอดแต่ถ้าเรา ชัก สายออกหรือว่าเป็นไม่ดึงโหลดเลยเนี่ยน้องก็จะหลับตา standby แต่ถ้าดึงวัตต์มากกว่าหนึ่งวัตต์นะครับอย่างเช่นสองวัตต์ แค่สองวัตต์เองนะเนี่ย น้องก็จะลืมตาแล้วก็กระพริบตานั่นแหละเนี่ยเห็นไหมทำตาปิบๆอย่างนี้ นี่แค่ดึงโหลดแค่สองวัตต์เอง ก็ตอบสนองเร็วนะครับตอบสนองเร็วนะ แบตเตอรี่เต็มก็คือดึง standby หนึ่งวัตต์น้องก็จะลืมตา ลืมตาค้างอ่าเต็มแล้วนะอ่าโอเคอย่างนี้นะครับ อ่าเมื่อถอดออกถอดสายออกน้องก็จะหลับตา กรณีหลับตาอย่างนี้เสียบไว้อย่างนี้เปลืองไฟไหมนะครับ ศูนย์วัตต์ นะศูนย์วัตต์ อ่าหรือเมื่อกี้ลืมทดสอบถ้าชาร์จเต็มชาร์จเต็มแล้วไม่ถอดออกนะครับ ที่หนึ่งวัตต์เนี่ย ชาร์จเต็มแล้วไม่ถอดสายออกเสียบแช่ไว้เสียบโทรศัพท์แช่ไว้หนึ่งวัตต์นะครับเนี่ย น้องก็จะลืมตาค้างไว้อย่างนี้ ฝั่งนี้ก็จะกินกำลังอยู่สองวัตต์ นะกินกำลังไฟฟ้าทาง ไฟฟ้า เอ ซี บ้านเราอยู่ที่สองวัตต์ ดึงทางขาออกไปหาโทรศัพท์อยู่ที่หนึ่งวัตต์กว่า ตาค้างถ้าเต็มก็ชักออกถ้าไม่อยากให้เปลืองแต่จริงๆแค่สองวัตต์นี้ก็โหไม่กี่บาทนะครับค่าไฟเราคงไม่ได้เสียไว้เป็นเดือนข้อมูลทางเทคนิคทางไฟฟ้าก็อยู่ตามนี้ก็ตัวเล็กหน่อยอ่าตัวนี้เป็นโมเดล เอ็กซ์ หกหกสอง เป็น ugreen Uno Robot อ่ะหน้าตาน่ารักกลมๆนะครับเล็กกว่าฝ่ามือเวลาทำงานน้องก็น่ารักมีดับตากระพริบตาแล้วก็ลืมตา เหมือนตัวอะไรนะตัวเหลืองๆนะครับเหมือนตุ๊กตาตัวเหลืองๆไอ้การ์ตูนตัวเหลืองๆเนี่ย ข้อมูลทางไฟฟ้าก็มีตามคลิปถ้าใครพิจารณาจะซื้ออยู่เป็นข้อตัดสินใจว่าจะเลือกซื้อมาใช้ดีไหมนะครับอันนี้รองรับโปรโตคอล fast charge ชาร์จเร็วสำหรับอุปกรณ์ใหม่ๆในยุคปัจจุบันแล้วนะตัวนี้